คนที่มีเลขบัตรประชาชนท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าคนอื่นเสมอนะคะเพราะคุณสตาร์ทได้คือจริงๆความหมายของเลขศูนย์นะคะเขาบอกเลขศูนย์เป็นมิตรกับทุกเลขไม่ว่าเลขศูนย์จะไปบวกกับเลขไหนจะเกิดเลขนั้นขึ้นนั่นแสดงว่าเลขศูนย์จะเป็นมิตรไม่ขัดแย้งเลยเลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับเลข9เลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับเลขหนึ่งเลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับผู้ใดแต่เลขศูนย์มีข้อเสียคือขัดแย้งกับตัวเองตลอดเวลา อย่างเงี้ยค่ะนะคะเลขศูนย์ไม่ใช่มีแต่ข้อดีนะคะเลขศูนย์คือเป็นเลขที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่อะไรก็ได้อะค่ะได้ตลอดนะคะนะคะแต่อย่างที่บอกแล้วก็เป็นเลขมิดด้วยนะจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับธุรกิจใหม่ก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ได้แบบนี้ค่ะนะไปเริ่มต้นใหม่กับสามีใหม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่นะคะจะบอกว่าเลขศูนย์คือเลข มิดกับทุกเลขแล้วแต่ข้อเสียของเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์จะขัดแย้งในตัวเองเลขศูน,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 นะะย์จะขัดแย้งกับตัวเองไม่ขัดแย้งกับใครเลยไม่ขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้คนนู้นเหมือนคุณนะคะย่อตัวเป็นเข้าหาคนเป็นอะไรประมาณนี้นะคะแต่เลขศูนย์ค่ะจะขัดแย้งกับตัวเองสมมุติมีคนบอกอะไรคุณจริงๆคุณก็อยากจะเชื่อนะแต่มันขัดแย้งอย่างเงี้ยค่ะเลขศูนย์จะขัดแยง้งแบบนี้สมมุติคุณถูกหวยสมมุติะคะคุณจะอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่เลยวะ ชีวิตไม่เคยถูกหวยเลยนี่มันฟุกใช่ไหมยอย่างเงี้ยค่ะเพราะการถูกหวยไม่ใช่เรื่องฟุกนะคะการถูกหวยคือคุณทําบุญอะไรไปอะคะ่ะมันะตอบแทนคุณทางไหนทางใดทางหนึ่งมันก็อาจจะมาตอบแทนแบบถูกหวยรวยเบอร์อะไรแบบนี้แต่คุณก็เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยค่ะฟุกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับขัดแย้งนะคะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์นะคะไม่ขัดแย้งกับผู้ใดเลยแต่ขัดแย้งกับตัวเองค่ะ นะคุณไปสังเกตนะคุณจะเชื่ออะไรยากขัดแย้งกับตัวเองเสมอเสมออะไรที่ควรเชื่อก็ไม่เชื่ออะไรไม่ควรเชื่อก็เชื่อเพราะคุณจะขัดแย้งกับตัวเองไม่ขัดแย้งกับใครนะคะไม่สนใจอะไรยังไงแต่ว่าขัดแย้งในตัวเองแต่เป็นมิตรกับทุกเลขอะโอเคค่ะจบนะคะสําหรับคนเลขศูนย์ที่มีท้ายับรประชาชนเป็นศูนย์แล้วยังไม่ได้ฟังโอเคนะคะก็ไว้เฉลยให้ฟังแล้วนะจ๊ะ